มาดูวิธีการ QC มูลไส้เดือนก่อนบรรจุกัน สวัสดีค่ะ มากี่มาแล้ว อันนี้เป็นขั้นตอน QC มูลไส้เดือนหลังจากร่อนแล้วนะคะ ในกรณีที่มีแมลงบ้างเนาะ แมลงตัวดำๆเล็กๆอะนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะการร่อนเนี่ยจะมีไส้เดือนหลงเหลือติดมาบ้าง ก็ฝากที่กุ๊กไก่ QC ค่ะ จัดการให้หน่อยนะ ทำงานบ้างนะพี่กุ๊กไก่นะ อันนี้เป็นไก่ ตัวเมียไก่ไฮบริดนะคะ พันธุ์ไฮบริด ออกไข่ทุกวันค่ะ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์บ้างนะคะ เราก็จะได้กินไข่สดๆค่ะ เป็นไก่อารมณ์ดี ปล่อยออกมาเดินได้ ไม่น่าเชื่อไก่จะเชื่องขนาดนี้นะคะ ไม่จิกเราด้วยนะ ตั้งใจทำงานหน่อยนะ ทำเลย ทำเลย สวัสดีค่ะ มากี่มาแล้วค่ะ วันนี้มานำเสนอมูลไส้เดือนใส่ถุงยักษ์ค่ะ ใส่ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ถุงละ 20 กิโลนะคะ เป็นมูลไส้เดือนเพิ่งร่อนสดใหม่ๆเลย เอาไปใส่ที่ไม้กระถางนะคะ หรือพืชไร่พืชสวน ใส่บ่อกุ้งก็ได้นะคะ ใส่ที่นาก็ได้ ต้องการปรับสภาพดิน ไม้กระถางต่างๆ ชอบสนใจอย่างไรสั่งซื้อได้นะคะ 20 กิโลส่งถึงหน้าบ้านของท่านนะคะ ราคา 550 บาท สั่งเลย